สวัสดีครับ คิดอยู่นานไม่รู้ว่าจะอัดคลิปอะไรดี พอดี เมื่อวานวันซืนคุยกับลูกค้าต่างชาติ เขาถามเรื่องเราจะรู้ได้ยังไงว่ากระต่ายท้อง กระต่ายที่เราผสมไปท้องแล้วจะมีลูกเราจะใส่รังคลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ายังไม่เคย สอน ทำให้ดูดีกว่า ยังไม่เคยทำให้ดูว่าวิธีการเช็คท้องกระต่าย เราเช็คกันยังไง ถ้าเอาแบบเอาทฤษฎีให้ทฤษฎีก่อนนะครับ หลักๆคือสมมุติเราผสมกระต่ายวันที่1ถ้ามืออาชีพแบบโปรเลยเขาก็จะเช็คกัน12วัน11วันอย่างเงี้ยเขาก็รู้กันแล้ว แต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะสำหรับคนมือใหม่กำลังเริ่มครับ ผสมกระต่ายวันที่1เริ่มเช็คสักวันที่21 25ให้ชัวร์ว่าเราเช็คถูกต้องเราจับแล้วเจอ 100% จด record ไว้ด้วยนะ จับปุ๊บเฮ้ย ตัวนี้น่าจะท้องตัวนี้น่าจะท้องตัวนี้น่าจะท้องถึงเวลาครบกำหนดคลอดจริงมีลูกจริงถูกต้อง 100% เราก็ค่อยลดวันจาก25เป็น21 21เป็น18 18เป็น15 14อย่างเงี้ยอันเนี้ยจะช่วยได้เยอะมันจะช่วยให้ เรารู้ว่ากระต่ายเราท้องเรารู้ว่าเราควร take care กระต่ายเรายังไงดูแลยังไงเราควรจะต้องให้อาหารเอ้ยไม่จำเป็นต้องบำรุงหรือว่าจำเป็นต้องบำรุงหรือว่าเราไม่ควรไปจับเขาเล่นเยอะเราไม่ควรไปจับเขาออกมาเล่นบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะกระต่ายท้องมันมีความเครียดครับเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเราควรดูแลเขายังไงเมื่อเรารู้ว่าเขาท้องแล้วยิ่งรู้เร็วก็ยิ่ง มีประโยชน์กับเราเร็ว หลายครั้งเราเจอปัญหาเรื่องแม่กระต่ายทิ้งลูกไม่เลี้ยงลูกเพราะว่าระหว่างที่เขาท้องครับเรามักจะไม่รู้ว่าเขาท้องแล้วเราไปเลี้ยงเขาเหมือนกระต่ายไม่ท้องอ่ะมันทำให้มันเครียด มันทำให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเลี้ยงลูกไม่ได้ฉันมีลูกไม่ได้ฉัน ต้องทิ้งลูกฉันคลอดแล้วฉันต้องไปจากตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยจะเป็นสาเหตุหลักๆเลยส่วนใหญ่ที่เจอคือ ผมไม่รู้ว่ามันท้องพี่ แล้วพอมันคลอดมามันก็เลยไม่เลี้ยงลูกมันมีโอกาสที่จะเลี้ยงครับแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเปอร์เซ็นต์ที่จะทิ้งมีสูงกว่าที่เราเจอกันเยอะๆ คราวนี้ การที่บอกให้เช็คตั้งแต่25วัน21วัน18วัน15หรือ14วันเนี่ยมันดียังไงมันเป็นเหมือนรอบวงจรครับจริงๆกระต่ายมันไม่มีวงจรแบบ ตกไข่เหมือนกับเป็นสัตว์เหมือนสุนัขครับที่ทุก6เดือนอะไรเงี้ยไม่มีมันสามารถกระตุ้นตกไข่ได้ตลอดตัวเมียกระต่ายตัวเมียมันสามารถกระตุ้นแล้วก็ตกไข่ได้ผสมได้ตลอดแต่คราวเนี้ยหลังจากเราผสมไปเนี่ย25วัน21วัน18วัน15 14วันเนี้ยมันจะครบรอบที่มันจะ เป็นฮีทอีกรอบหนึ่งพอดีมันเหมือนเอางี้ มันจะผสมง่าย เคยเจอใช่ไหมแบบตัวเมียที่แบบพร้อมผสมยกก้นให้ตัวผู้อะไรเงี้ยนั่นแหละมันจะช่วยให้มือใหม่ๆอ่ะมันง่ายด้วยแล้วมันก็จะเป็นวงจรทำให้เรา รู้ทำให้เราผสมง่ายขึ้นทำให้เราจับกระต่ายผสมง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราไม่พลาดอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องการดูแล การเตรียมรังคลอดการเตรียมอาหารเตรียมหญ้าอะไรเงี้ยเราจะรู้เมื่อเรารู้ว่ามันท้องใช่ไหมวิธีการเลี้ยงมันจะต่างกัน อันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่จริงๆถ้ารู้อะครับมันจะช่วยแก้ปัญหาอะไรหลายๆอย่างเลยที่เรามักจะเจอปัญหาในการเพาะพันธุ์กระต่ายเพาะให้ได้ลูกสวยๆหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเป็น แทบจะเป็นอันดับแรกๆที่เราควรจะเรียนรู้ควรจะทำให้เป็นแต่น้อยคนที่เขาจะสนใจเรื่องการคลำท้องเพราะว่าเขามักจะ แม้กระทั่งเพื่อนเพื่อนฝรั่งเองนะ breeder ที่แบบดังๆเลยนะ ขออนุญาตยกอย่างที่รู้จักอะหลายๆคนเลยไม่พูดชื่อดีกว่าเขาไม่สนใจด้วยซ้ำผมเคยถามเขาแบบว่าเรื่องคลำท้องเขาบอกว่าไม่สนใจเขาก็ผสมไปวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเขา วันที่29ของเดือนเขาก็จะใส่รังคลอดรอแล้วอะไรเงี้ยไม่คลอดถ้าไม่คลอดไม่มีลูกเขาก็ผสมใหม่แค่นั้นเองเขาคิดแค่นี้เขา คืออย่างแรกคือเขาไม่ได้ เลี้ยงพันธุ์แบบพวกนี้ครับ ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เขาเลี้ยงพันธุ์กระต่ายที่ใหญ่หน่อยกระต่ายที่เป็น small breed ไม่ใช่ very small breed พวกนี้มันก็จะผสมติดง่ายติดลูกง่ายคลอดลูกง่ายมันก็จะมีปัญหาน้อยกว่ากระต่ายที่เราเลี้ยงกันอยู่ที่เราเจอเยอะคือฮอลแลนด์ Lop เนเธอร์แลนด์ Dwarf ในกระต่ายบางตัวที่ผสมติดยากครับการที่เราเช็คท้องเร็ว รู้เร็วมันทำให้เราสามารถ rebreed ได้เร็ว กระต่ายถ้าเราหยุดผสมไปนานๆใช่ไหมมันจะเริ่มเป็นหมันมันจะติดยาก ยิ่งนานจะยิ่งติดยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการที่เราเช็คท้องอ่ะมันช่วยอะไรได้เยอะเยอะมากควรจะต้องหัด อย่างที่ผมบอกครับเริ่มจาก กระต่ายตัวนี้ผสมไปวันที่เท่าไหร่ วันที่31วันนี้วันที่15 16วัน15วัน ก่อนเช็คท้องเช็คก่อนมื้ออาหาร อย่างตอนนี้ที่อัดคลิปอยู่มันประมาณทุ่มหนึ่ง ผมจะเลี้ยงกระต่ายวันละ1รอบครับก็คือราวๆทุ่ม2ทุ่มเนี่ยแหละให้อาหารมื้อเดียวเพราะฉะนั้นก่อนมื้ออาหารเนี่ยที่มันเรารอกันหน้ากรง เนี่ยเข้าใจว่าจะได้กินละ ท้องมันว่างใช่ไหมครับเราจะใช้วิธีเช็คก่อนมื้ออาหาร ลักษณะท่าทางที่เราจะเช็คท้องกระต่ายง่ายๆหาโต๊ะหาอะไรก็ได้ที่ไม่ลื่นหรือลื่นก็ได้ไม่ได้ยากไม่ได้มีผลอะไรในการที่พื้นมันจะลื่นหรือไม่ลื่นครับให้เอากระต่ายตัวเมียมาวางไว้บนโต๊ะ วางบนโต๊ะแบบนี้แล้วใช้มือครับประมาณนี้ลองนึกดูมือนะ ซ้อนภาพไว้อย่างนี้ นี่คือท้องกระต่ายครับนี่คือช่วงขาหลังอันนี้คือช่วงน่องมันขาหลังเห็นไหม เราจะเอามือ ช้อนเข้าไปใต้ท้อง นี่ ไม่รู้มองเห็นนิ้วไหมนี่ประมาณนี้เห็นไหมครับเห็นนิ้วนี้นะ เห็นนี้ไหม ตรงนี้เป็นกระดูกสันหลังใช่ไหม มันจะมีช่องว่างๆอยู่ตรงระหว่างนี้ ช่วงสะโพกเนี่ยช่วง midsection กับช่วงสะโพกเนี่ยช่วงเนี้ยตรงนี้จะเป็นซี่โครงมาเนี่ยหลังจากซี่โครงไปเนี่ยตรงเนี้ยมันจะโล่งๆว่างๆเราจะค่อยๆเอา มือครับนิ้วโป้ นิ้วกลางนิ้วนางหรือนิ้วที่เราถนัด ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆบีบค่อยๆคลำไม่ใช่บีบใช้คำว่าคลำดีกว่าค่อยๆคลำลงไป แต่คลำถึงระดับไหนท้องกระต่ายมันจะเป็นโหวงๆนิ่มๆครับเราจะค่อยๆคลำลงอย่างนี้ นึกภาพผมจะใช้นิ้วเนี่ย3นิ้วเนี่ยประคองไว้เป็นกำแพง ของผนังฝั่งหนึ่งผนังท้องฝั่งนี้แล้วก็ใช้นิ้วโป้ค่อยๆไล่ ไล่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 ไปอย่างนี้ นึกภาพออกไหมมันนึกภาพถึงก้อนลูกโป่งกลมๆ ที่เรากดค่อยๆคลำเข้าไปคลำเข้าไป ถ้ากระต่ายไซส์15วันนะครับเมื่อเป็นตัวมันจะเป็นลูกกลมๆเล็กๆแค่นี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ลูกกลมๆประมาณนี้ ถ้า12วันก็จะเล็กลงไปอีกนะ ประมาณลูกปัดใหญ่ขึ้นกว่าลูกปัดนิดนึง ผมถึงบอกว่าให้เช็คเริ่มจาก25 21วันมันจะเป็นตัวประมาณนี้แล้วถ้า21วันเนี่ยมันจะเช็คง่ายขนาดตัวมันจะประมาณนี้แล้วมันจะคลำง่ายเวลาคลำไปปุ๊บเราจะรู้สึกถึงก้อนอะไรบางอย่างนะครับเราจะคลำไปปุ๊บเราจะเจอก้อนเลยเราจะเจอเป็นก้อนเลย มันจะบ่งบอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสแล้วว่าเนี่ย มันท้อง การที่บอกว่าให้จด record เพราะว่า มันมีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะพลาดไปเจอแบบกระเพาะไปเจออะไรอย่างเงี้ยบางคนไปเจออึมันเจออะไรมันเข้าใจว่ามันท้องมีเยอะ เนี่ยเริ่มจากนี้เอาหน้ากระต่ายตัวเมียครับหันหน้าเข้าหาเรา ผมจะประคองหูไว้อย่างนี้ ประคองไว้ที่โคนหู แล้วก็ ช้อนใต้ท้องขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเอานิ้วค่อยๆกด ค่อยๆคลำเข้าไปครับ เนี่ยผมจะไล่จากช่วงบนก่อน ลงไปข้างล่าง นี่ผมค่อยๆกดลงไปไม่เจอผมก็จะค่อยๆไล่ลงไป ค่อยไล่ลงไปเหมือนเราบีบพื้นที่ครับหาพื้นที่ค่อยๆไล่หาพื้นที่ อย่าสเปะสปะแบบว่าคำมั่วไปหมดไปทางไหนก็ไม่รู้ไล่จากบนลงล่างเพราะว่า ถ้ามันมีลูกครับมันจะเป็นก้อนกลมๆใช่ไหมมันก็จะดิ้นไม่ไปไหนไกลหรอกผลท้ายนิ้วเราจะไปเจอมันจนได้ แต่อย่าไปเร่งอย่าไปบีบแรงอย่าถ้ากระต่ายเขาดิ้นก็ปล่อยอย่าไปฝืนมากครับพยายามค่อยๆคำอย่างเงี้ยอย่างตัวเนี้ยชัดละ ไม่ติด <laughs> พอไม่ติดเกิดอะไรขึ้นครับ15 16วันใช่ไหม มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันจะฮีทพอดีเลยเห็นไหมพอโดนปุ๊บมันกระตุกเลย กล้องมันอาจจะเห็นยากหน่อยขนมันเยอะตัวนี้ เนี่ยวันนี้มันจะฮีทพอดีเลยมันจะพร้อมผสมพอดีเลย เนี่ยวันนี้จะผสมง่ายเลย เท่ากับว่าพอเรารู้ว่ามันไม่ติดปุ๊บเราสามารถผสมต่อได้ทันทีเลยเห็นไหมหางโยกครับ เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าไปปุ๊บหาตัวผู้นี่ง่ายแล้วผสมตัวผู้ง่ายเลยอันนี้ก็เท่ากับ rebreed ได้เร็วภายในเราก็จะรู้แล้ว15วันผสมต่อได้ กระต่ายสุขภาพดีขนสวยไม่ผัดขน ทุกอย่างโอเคสุขภาพดีเราก็จะผสมต่อได้เลย เนี่ยอันนี้กรณีนี้คือกระต่าย Holland Lop ตัวใหญ่ถือว่าง่ายนะถ้า Holland Lop สำหรับผมนี่ถือว่าตัวใหญ่ถ้าสำหรับ Netherlands Dwarf เนี่ยจะค่อนข้างเล็กจะยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับ ไล่วันจากมากไปหาน้อยอย่ารีบแบบว่าเฮ้ยพี่บาสคำ12วัน11วันคำมั่ง11วัน12วันมันสเปะสปะถูกมั่งไม่ถูกมั่งเปล่าประโยชน์เราไล่จาก25 21แค่3วันนะครับลูกกระต่ายมันต่างกันแบบอย่างนี้เลยนะ25วันนี่อย่างนี้21ลงมาอย่างนี้18ได้ลงมาอย่างนี้อะไรอย่างนี้เลยนะมันจะขนาดมันจะต่างกันแบบ เยอะมากเพราะฉะนั้น เวลาเช็คท้องครับเลือกวันจาก25ก่อน25 100% ลงมา21 21 100% ลงมา18 18 100% ลงมา15 14วัน แค่นี้พอแล้วผมว่า รอบที่ดีที่สุดคือ14 12วัน อย่างผมเช็คส่วนใหญ่จริงๆ11 12วันอันนี้คือจริงๆเช็คกันหมดแล้วแหละว่ามันติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ย แค่ว่า จะแนะนำรอบที่ดีที่สุดเลยนะคือ12ถึง14วันที่มันจะ ฮีทมันจะยกก้นง่ายมันจะผสมง่ายในรอบถัดไปที่เราจะผสมครับแล้วมันก็ทำให้เราไม่เสียเวลาทำให้เรารู้เร็วว่าเราควรต้องดูแลเขายังไงไอ้นี่เขา take care เขายังไงเดี๋ยว เอา Netherlands Dwarf มาลองจับให้ดูเห็นไหมตัวมันเล็กลง แน่นอนพอมันเล็กลงมันยากขึ้นลูกกระต่ายก็เล็กลงทุกอย่างเล็กลง ตัวนี้ผสมพร้อมกันวันที่31เหมือนกัน Holland Lop 31 Netherlands Dwarf ตัวนี้ก็ผสมวันที่31เหมือนกัน เหมือนเดิมครับหันหน้าเข้าหาตัว ประคองหู ช้อนใต้ท้องเหมือนเดิมเลยเนี่ย ผมจะไล่จากหลังชายโครงมันชายโครงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับจับไปจะเจอชายโครงเหมือนชายโครงเราเงี้ยชายโครง พอชายโครงปุ๊บมันก็จะเป็นโล่งๆเป็นพื้นที่ท้องโล่งๆตรงนี้ ก็จะค่อยๆกดค่อยๆคลำลงไป ไล่จากบน ลงไปล่างเจอแล้วเนี่ย ผมเจอแล้วเนี่ยท่านจะนับตัวก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยนับเจอ1ตัว2ตัว อย่าบีบนะครับคลำใช้วิธีคลำเนี่ยผมคลำเนี่ยผมคลำเจอปุ๊บผมก็จะหลวมๆเนี่ยผมรู้แล้วว่าเป็นก้อนอะไรเนี่ยผมก็จะ เหมือนกับเหมือนเดิมครับคือมือฝั่งนี้เป็นกำแพงนิ้วโป้เป็นตัวที่คลำหาลักษณะของมันรูปร่างของมัน เนี่ยอย่างเงี้ยเจอละ เนี่ย 1 2น่าจะ3แต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำนะ ไม่ต้องไปนับ จำนวนขอให้รู้ว่ามันท้องก็พอแล้ว ก็ใช้ได้แล้วอย่างเงี้ยพอเรารู้ว่าเขาท้องปุ๊บสิ่งที่เราควรทำคืออะไรครับไม่เล่น ไม่เอามาเล่นไม่เอามาจับโพสไม่เอามาอะไรทั้งนั้นนะผมก็จะให้เขาอยู่เขานิ่งๆเลย เซตพื้นที่เลยเอาปากกาแดงเขียนแล้วว่าตัวนี้ท้องรอคลอดรู้แล้วผสมไปวันที่31วันนี้วันที่15 15 วัน 16 วัน สำหรับตัวนี้นะ ลูกประมาณตัวเท่านี้แหละ ประมาณนี้ประมาณลูกแก้วกลมๆถือว่าตัวใหญ่นะ อย่างเงี้ยถือว่าตัวใหญ่อย่างเงี้ยผมถือว่าตัวใหญ่ปกติแล้วจะเล็กกว่านี้ สำหรับแม่ไซส์นี้ น่าจะได้จากพ่อพ่อตัวนี้ให้ลูกค่อนข้างใหญ่ ใช่อย่าไปนับจำนวนผมแนะนำเพราะว่ายิ่งเราพยายามนับจำนวนครับเราจะบีบ มันเยอะขึ้นแรงขึ้นไม่ต้องไปอยากรู้ ท้องคือพอแล้วแค่รู้ว่าท้องพอแล้วดูแลให้ดี take care ให้ดีถึงเวลาเรามีหน้าที่ลุ้นรอ จบ เราทำได้ดีที่สุดแค่นั้นอย่าไปแบบ กี่ตัววะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปลุ้นเพราะว่าเมื่อมันท้องอย่างที่เราบอกมันเครียดพอแรงแล้ว เราเช็คคำเนี่ยปกติผมเช็คเนี่ยปึ๊บปึ๊บเก็บผมวางเลยผมรู้ท้องปุ๊บวางแล้วขีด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 จะไม่แบบมานั่งคำอะไรนานขนาดนี้หรอกวิธีก็คือคำเสร็จปุ๊บเก็บตัวต่อไปคำเสร็จปุ๊บเก็บอันนี้คือ trick นะครับที่แบบ อย่าหาว่ามะพร้าวห้าวมาขายสวนเลยคือหลายคนอาจจะรู้แต่ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็ไม่รู้เพราะว่าอย่างถ้าพวก breeder หน้าใหม่ๆเนี้ยที่มาถามมาปรึกษาเนี่ยค่อนข้างเยอะว่า พี่ผมดูว่ามันเหมือนท้องแล้วมันไม่ท้องมันกัดขนมันไม่คลอดเพราะมันท้องลมมั่งเงี้ยเราผสมไม่ติดไม่เข้าใจว่ามันท้องมันคาบหญ้ามันอะไรอย่างเงี้ยก็ตามมันทำให้เราเสียเวลาไปเปล่าๆแล้วมันทำให้การดูแลกระต่ายที่ควรจะต้องดูแลอีกแบบนึงเป็นอีกแบบนึง มันทิ้งไปเปล่าๆ เมื่ออย่างที่ผมบอกมันดีนะครับการที่รู้กระต่ายเราว่ากระต่ายเราท้องหรือไม่ท้อง มันทำให้เราเตรียมตัวได้เร็วเตรียมตัวได้ถูกแล้วมันก็มีโอกาสให้ ลูกกระต่ายคอกนั้นๆน่ะมีโอกาสรอดค่อนข้างสูง อย่ารีบ25 21 18 15 14พอ รู้ว่าท้องเก็บ เลี้ยงให้ดีเลี้ยงให้ปกติ ไม่ต้องไปบำรุงอะไรเยอะนะครับกระต่ายผมแนะนำ เผื่อลืมอีกเรื่องนึงบางคนเผื่อรู้มันท้องปุ๊บ อาหาร แม่อ้วน อย่างแรกเลยนะ ในกรณีที่เพิ่งเริ่มท้อง2 อาทิตย์ แม่อ้วน กินเข้าไปได้แม่หมด ในกรณีที่ใกล้คลอด สมมุติธรรมชาติเกิดไม่ทำงาน ธรรมชาติมันจะทำงาน ถ้าใครเคยเพาะกระต่ายจะรู้ว่า แม่กระต่ายพอใกล้คลอดประมาณ 5 วัน 3 วันใกล้คลอดครับ มันจะกินอาหารเหลือ อาหารจะเริ่มเหลือ กินอาหารน้อยลงเพราะอะไรครับ เพราะธรรมชาติมันบ่งบอกว่า อะไรที่มันกินเข้าไปตอนเนี้ย มันจะไปอยู่ที่ลูก ลูกมันจะตัวใหญ่เกิน คลอดยากอีกคราวนี้ปัญหามาอีก เลี้ยงให้ปกติที่สุด แล้วมาใส่บำรุงตอนเมื่อมันคลอดแล้ว อันนี้คือวิธีที่แนะนำนี่คือวิธีผมเลยนะ ผมบอก ผมไม่มีปิดไม่มีกั๊กหรือคราวนี้ใครอยากรู้อะไร สงสัยอะไร อยากให้ผม ทำคลิปแบบไหนอะไรเงี้ย แบบว่าสอนอะไรเงี้ยลองบอกมาเพราะ ส่วนตัวไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรดีอย่างเงี้ย พอมีคนถามมาถึงนึกขึ้นได้ว่าเออยังไม่เคยสอนอันนี้ยังไม่เคยบอกอันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ breeder หน้าใหม่ทุกคนหน้าเก่าด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ